Yamaha Ray ZR หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คือหนึ่งในรถจักรยานยนต์ออโตเมติกที่ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์กลุ่มผู้ใช้ที่ต้องการความสปอร์ต ความคล่องตัวและดีไซน์ที่แตกต่างจากสกูตเตอร์ทั่วไป ด้วยแนวทางการออกแบบแบบ สตรีทแรลลี่ ที่โดดเด่นด้วยเส้นสายเหลี่ยมสันเฉียบคม ทำให้รถคันนี้ดูมีความดุดันแต่ยังคงให้ความคล่องแคล่วในเมือง เหมาะกับทั้งผู้ขับขี่มือใหม่และผู้ที่ต้องการสกูตเตอร์ที่ใช้งานง่ายแต่มีสไตล์เฉพาะตัว ขีดขีดขีด ดีไซน์ภายนอกสปอร์ตแกร่งทันสมัย Yamaha Ray ZR หนึ่งร้อยยี่สิบห้า โดดเด่นด้วยดีไซน์ภายนอกที่มีความดุดันแต่แฝงไว้ด้วยความปราดเปรียว ไฟหน้าแบบเลดดีไซน์แยกเฉพาะกับไฟ ดี อาร์ แอล ที่ให้ความรู้สึกคล้ายรถมอเตอร์ไซค์สปอร์ต มาพร้อมบังลมหน้าที่ช่วยลดแรงต้านขณะขับขี่และยังเพิ่มลุคเท่ให้กับตัวรถ ท้ายรถดีไซน์แบบแหลมพร้อมไฟท้ายทรงสปอร์ตและไฟเลี้ยวแบบแยกข้าง ให้ความรู้สึกสปอร์ตเต็มขั้นบังโคลนหลังแบบลอยติดกับตัวเฟรม ช่วยลดการสะสมโคลนและดูแกร่งในสไตล์รถแรลลี่ ขีดขีดขีด เครื่องยนต์ Blue Core หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ลูกบาศก์เซนติเมตรประหยัดและทรงพลัง ขุมพลังของ Ray ZR หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มาพร้อมเครื่องยนต์ Blue Core ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี แบบหัวฉีด เอฟ ไอ ที่ให้กำลังเครื่องยนต์เพียงพอสำหรับการใช้งานในเมืองและนอกเมือง พร้อมระบบ Smart Motor Generator ที่ทำให้สตาร์ทเครื่องเงียบและนุ่มนวล อีกทั้งยังมีฟีเจอร์ Stop and Start System ที่ช่วยดับเครื่องอัตโนมัติขณะจอด ลดการสิ้นเปลืองน้ำมันในขณะรถติด ฟีเจอร์เหล่านี้ช่วยให้ Ray ZR หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มีความประหยัดเชื้อเพลิงเป็นเยี่ยม โดยมีอัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยที่สามารถทำได้ถึงกว่า หกสิบ กิโลเมตรต่อลิตร ขีดขีดขีด เทคโนโลยีและฟีเจอร์ที่ตอบโจทย์การใช้งาน Yamaha Ray ZR หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มาพร้อมหน้าจอเรือนไมล์แบบ แอล ซี ดี ให้ข้อมูลครบถ้วนทั้งความเร็วระดับน้ำมันและไฟแสดงสถานะการทำงานต่างๆ ระบบเบรกหน้าดิสเบรกพร้อม ยู บี เอส หรือ Unified Brake System ซึ่งช่วยกระจายแรงเบรกหน้าหลังให้เหมาะสม เพิ่มความมั่นใจในการหยุดรถพื้นที่เก็บของใต้เบาะมีความจุถึง ยี่สิบเอ็ด ลิตร สามารถใส่หมวกกันน็อกแบบครึ่งใบได้ และยังเหลือพื้นที่พอสำหรับสิ่งของอื่นๆอีกด้วย ขีดขีดขีด ความคล่องตัวในการขับขี่ในเมือง ด้วยน้ำหนักรถเพียง เก้าสิบเก้า กิโลกรัมทำให้ Yamaha Ray ZR หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เป็นรถที่ขี่ง่ายและคล่องตัวในสภาพการจราจรของเมืองไทย ตัวเบาะมีความสูงพอเหมาะสำหรับผู้ขับขี่ชาวเอเชียที่ส่วนสูงไม่มาก ทำให้สามารถวางเท้าได้มั่นคงขณะเดียวกันล้อหน้าขนาด สิบสอง นิ้ว และล้อหลังขนาด สิบ นิ้วช่วยให้ควบคุมรถได้อย่างมั่นใจบนถนนที่หลากหลาย รวมถึงสามารถขับขี่ผ่านทางขรุขระหรือหลุมบ่อขนาดเล็กได้ดี ขีดขีดขีด ดีไซน์สีสันและภาพลักษณ์ที่ตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ Yamaha Ray ZR หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มีให้เลือกหลากหลายสีสันซึ่งแต่ละสีถูกออกแบบมาให้เหมาะกับบุคลิกของผู้ขับขี่ที่ต้องการความเป็นตัวเอง สีแบบทูโทนที่ตัดกันอย่างชัดเจน สื่อถึงพลังและความสนุกของผู้ใช้รุ่นใหม่ อีกทั้งยังมีรุ่นสตรีทแรลลี่ที่ตกแต่งพิเศษด้วยการ์ดแฮนด์และลวดลายกราฟิกเฉพาะ เพิ่มลุคความเป็นสปอร์ตแรลลี่ได้ชัดเจนยิ่งขึ้น เหมาะกับสายเท่ที่ต้องการความแตกต่างไม่เหมือนใคร ขีดขีดขีด สรุปสกูตเตอร์ที่ให้มากกว่าความคล่องตัว Yamaha Ray ZR หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไม่ได้เป็นเพียงรถออโตเมติกสำหรับใช้งานทั่วไป แต่ยังมาพร้อมดีไซน์ที่ล้ำสมัย สมรรถนะเครื่องยนต์ที่ไว้วางใจได้ ความประหยัดน้ำมัน และฟีเจอร์เทคโนโลยีที่ตอบโจทย์การใช้งานจริงในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นนักเรียนนักศึกษาหรือวัยทำงาน Ray ZR หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คืออีกหนึ่งตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามสำหรับผู้ที่กำลังมองหารถออโตเมติกที่มีความเท่ แตกต่างและใช้งานได้จริงทุกวอ